ดูดวงชาวราศีพฤษภ แค้นมานาน ดวงนี้เอาคืนแน่ ครับผมแค้นใครเหรอครับผมแค้นที่โดนกลั่นแกล้งในโชคชะตาไงครับ สิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภท่านแค้นมาก ครับแค้นหรือไม่ล่ะครับถ้าท่านโดนมา โดนอะไรโดนเหยียบหยาม ดูถูกเหยียดหยามเหยียบย่ำให้จมดิน นะครับผมยัดเยียดความไม่ฉลาดให้แก่ท่านท่านแค้นไหมล่ะครับคนคนนี้ไม่ฉลาด คนคนนี้ไม่มีเพื่อน คนคนนี้มันไม่มีใครคบ ครับผมแปะยิ่ง ครับตาขาว ครับทุกสิ่งทุกอย่างยัดเยียดมาให้ท่าน ครับผมความแค้นมันเกิดขึ้นในโชคชะตาเปรียบเสมือนงูดำ ที่คอยตามติดมาทุกภพทุกชาติด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนา เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงแบบนี้เด็ดขาดเด็ดเดี่ยวเอาหาญโอ้โห ดวงใช่ธรรมดาซะที่ไหน นะผมโชคชะตาของท่านอยู่ดีๆศัตรูก็หายไป เฮ้ยเราไปทำอะไรก็ไม่ได้ทำอะไรนะ ผมเราเพียงแค่พูดขอบารมีครูบาอาจารย์เราก็มีครูบาอาจารย์ นะผม เราไม่เคยคิดร้ายใครแต่ทำไมคนนี้คิดร้ายกับเราจังอยู่ดีๆเขาก็หายไป นะผมไม่ใช่ครูบาอาจารย์ที่ไหนครับ นะผมเทวดานี่แหละ นะผมพูดถึงครูบาอาจารย์ปุ๊บเทวดาเข้ามารับฟังใครมาทำลูกหลานข้าเอ็งเจอดี ครับเทวดาก็มีรักโลภโกรธหลงโกรธเหมือนกัน นะผมแต่ครูบาอาจารย์ท่านละซึ่งกิเลสทั้งปวงแล้ว นะผมแน่นอนครับเราก็พูดถึงเรื่องราวต่างๆนะผมความเคารพของเราก็มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง เพราะฉะนั้นความแค้นมันเกิดขึ้นมีไหมยังมีอยู่แน่นอนเพราะเราเป็นไอ้หัวดำครับก็คือยังไม่โกนหัวนั่นเอง มีความแค้นมีความโกรธมีความอาฆาตและสิ่งต่างๆที่แฝงตามติดมาด้วยยิ่งเป็นเทวดาประจำตัวของท่าน นะผมท่านเป็นคนนิสัยแบบไหนเทวดาของท่านก็ไม่ได้แตกต่างกันเลย มีบุญกุศลวาสนาส่งผลหนุนนำกันมา เพราะฉะนั้นถ้าใครจิตใจหยาบช้า ครับหยาบกระด้างแน่นอนเทวดาไม่อยู่ด้วย เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้องเป็นอะไรครับเป็นผีนะครับเพราะฉะนั้นผีมาอยู่ด้วยมันมาอยู่แทนนะ เพราะฉะนั้นในทุกสิ่งทุกอย่างไม่ได้แปลว่าอยู่1อยู่2อยู่3อยู่4ครับอยู่5ก็ได้ นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้ามามันเกิดความอาฆาตแค้นคอยกระซิบข้างหูคอยบอกกล่าวเล่าสิบ จัดการมัน มันเกลียดเอง มันอาฆาตมันอิจฉาเองโอ้โห อย่างนี้จะอยู่ไหวเหรอครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพฤษภอย่าไปยุ่งเกี่ยวแล้วกันไปทางพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูหนุนนำโชคชะตากราบไหว้ครูบาอาจารย์ดีกว่า ครับเหมือนที่หลวงพ่อเคยถามกับชาวบ้านตอนธุดงค์หลวงพ่อท่านถามว่า พวกท่านทั้งหลาย ทำไมนับถือแต่ผีครับไม่ไหว้พระกัน ครับผมเพราะฉะนั้นท่านก็ต้องเลือกนะเลือกอะไรครับเลือกสายพลังบวกก็คือไหว้พระนะครับ พระสงฆ์องค์เจ้าเคารพบูชา นะครับผมครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติคิดถึงระลึกถึงเป็นใช้ได้ ถ้าระลึกถึงภาวนาไม่ไหวหลวงปู่ฤาษีดำท่านกล่าวว่าถ้าภาวนาไม่ไหวมันหนักไปก็ให้ระลึกถึงนึกตามไปเรื่อยๆครับเพราะฉะนั้นในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาชาวราศีพฤษภจัดหนักจัดเต็ม ด้วยความอาฆาตแค้นพยาบาทมันเกิดขึ้นภายในจิตใจมันมีกันทุกคนอยู่แล้ว นะครับผมแต่ว่า นะครับใครปล่อยได้ที่ นะครับใครปล่อยก่อนคนนั้นชนะก่อน นะครับผมเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็หมุนเวียนโกรธกันไปโกรธกันมาตามในตำราที่พูดเอาไว้ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านระวังให้ดีอาจจะลื่นหกล้มในดวงชะตา นะผมมันผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆมันเกิดความแค้น ความแค้นไม่ใช่เรื่องที่ดีแน่นอน นะผมเพราะฉะนั้นความแค้นที่เป็นเรื่องที่ดีท่านควรที่จะต้องปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างและดวงนี้เอาคืน10 เท่าแน่ นะผมท่านไม่ต้องทำอะไรเดี๋ยวมีสิ่งต่างๆก็เรียกว่าเทวดาฟ้าดินค้ำชูแอบมองท่านอยู่ ใครเข้ามาข้องเกี่ยวข้องแวะเราไม่ได้ทำอะไรเลยอยู่ดีๆเขาก็หายไป ในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนามีดปักตรงกลางใจ นะผมเส้นลวดเส้นหนามัดที่หัวใจมันรู้สึกอึดอัดรู้สึกจำแย่เหมือนโดนกลั่นแกล้งไสยศาสตร์เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องอย่ามองเห็นซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา นะปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้ที่มีความกตัญญูกตเวที นะผม ทุกสิ่งทุกอย่างจะประเดประดังเข้ามา ในโชคร้ายจะกลับกลายเป็นดี ด้วยบุญกุศลวาสนา ตาช่างแห่งคุณงามความดีเกิดขึ้นในโชคชะตาเงินมีค่ามากกว่าคุณงามความดีแล้วตอนนี้ให้ระวังเพราะอีกามันกดเอาไว้ ก็คือความโกรธความเกลียดนะความชังความโกรธแค้นนั่นเอง ท่านควรที่จะต้องปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปสนใจใครจะเป็นยังไงก็ช่างข้าพเจ้าขออยู่คนเดียว รับหลบปลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงแม้มีดดาบจะปักเต็มหลัง กระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นแทบจะทนไม่ไหว ทุกสิ่งทุกอย่างที่จะเกิดขึ้นในโชคชะตานะผมครอบครัวของท่านจะอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองนะผมการที่ท่านอุ้มชูใครบางคนเข้ามาในโชคชะตาถือว่าเป็นบุญกุศลวาสนาอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นจะตกตำแหน่งบริวารท่านควรที่จะต้องบอกบุญออกไป อย่าไปเก็บเงียบนะครับอย่าคิดว่าการบอกบุญไม่ใช่บุญไม่ได้บุญเพิ่มจะยิ่งได้ดีขึ้นขึ้นขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นท่านควรที่จะต้องปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างอย่าไปสนใจกับใครบางคนจะเป็นยังไงก็ช่างใครจะคิดยังไงก็ช่างใครจะคิดยังไงก็จะพูดยังไงก็ไม่ต้องสนใจใดทั้งสิ้นเพราะว่าชาวราศีพฤษภ มันคับแค้นมานานแล้ว นะผมอยู่ให้เป็นอยู่เฉยๆเดี๋ยวดวงนี้เอาคืนของเขาเอง นะผมในโชคชะตาอำนาจบุญบารมีวาสนาใครบางคนกำลังมัวเมาหลงไหลนะผมกับทุกสิ่งทุกอย่าง มีดปักตรงกลางหลังแสงสว่างส่องแสงมาให้ท่านบรรเลงเพลงแห่งความรัก นะผมลื่นเริงสังสรรค์มีความสุขเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดให้ท่านอยู่ให้เป็นครับ นะผมฝนตกลงมาเจ็บปวดโรดร้าวแสนทุกข์ทรมานนะระทมนะผมเพราะฉะนั้นมันเกิดความคับแค้น ปล่อยวางกับทุกสิ่งทุกอย่างใครคิดใครว่าอะไรมาปล่อยวางเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันจะย้อนกลับไปสู่ตัวเขาเอง การแบ่งปันผลประโยชน์แน่นอนมีการแบ่งปันผลประโยชน์ในช่วงชะตาชีวิต นะผมการที่ท่านพร้อมที่จะต่อสู้ก็พร้อมที่จะโดนหักหลัง นะผมใครบางคนพร้อมจับมือกับท่านแต่ข้างหลังถือไม้เอาไว้แล้วพร้อมที่จะตี โดยทุกสิ่งทุกอย่างที่จะบังเกิดขึ้นท่านจะเกิดอารมณ์สองเพศเกิดขึ้นในโชคชะตา คิดพินิจไตร่ตรองให้รอบคอบให้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดดดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงิน ดวงชะตานี้จะรวยรวยรวยเฮงเฮงเฮงปังปังปังประสบความสำเร็จนะเกิดความแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีแน่นอน ครับทุกสิ่งทุกอย่างจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านชาวราศีพฤษภอดทนอดกลั้นเขาไว้ครับผมและไม่ต้องไปคิดจะเอาคืนใครหรอกดวงของเขาจัดการของเขาเอง ท่านลองสังเกตกันเอาเองนะครับ นะผมเรายังไม่ทันพูดอะไรเลย ครับผมคนคนนั้นเกิดนะครับไม่ว่าจะมีอันเป็นไปไม่ว่าจะมีเรื่องราวต่างๆไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวต่างๆธุรกิจการงานการเงินโอ้โหหายหน้าหายตาไปเลย เราไม่ได้ทำอะไรเลยนะ ครับผมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรอรับชมคลิปใหม่ท้ายคลิปนะครับหมอซันทำคลิปเอาไว้แล้ว รับฟังคลิปดูดวงของชาวราศีพฤษภต่อกันยาวๆครับ
ชาวราศีพฤษภจะพบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญในชีวิตดวงดาวเกื้อหนุนให้เกิดโอกาสใหม่ๆ ที่จะนำพาความสำเร็จและความก้าวหน้ามาสู่คุณแต่ก็ต้องอาศัยความพยายาม และความอดทนเป็นพิเศษ เพราะอาจมีอุปสรรคบางประการที่ต้องฝ่าฟันไปให้ได้ ด้านการงาน การงานของชาวราศีพฤษภในเดือนนี้ จะมีความท้าทายใหม่ๆ เข้ามาโดยเฉพาะผู้ที่ทำงานประจำจะได้รับมอบหมายโครงการสำคัญที่ต้องใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่คนที่กำลังมองหางานใหม่ จะมีโอกาสได้งานที่ตรงกับความต้องการแต่อาจต้องใช้เวลาในการปรับตัวกับสภาพแวดล้อมใหม่ สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจส่วนตัวจะมีโอกาสได้ร่วมงานกับพันธมิตรทางธุรกิจ ที่น่าสนใจการเจรจาต่อรองต่างๆจะราบรื่นแต่ควรศึกษาข้อมูลให้ละเอียดก่อนตัดสินใจลงทุนหรือขยายกิจการช่วงกลางเดือนอาจมีอุปสรรคเล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการสื่อสารกับทีมงานควรใช้ความใจเย็นและความชัดเจนในการสื่อสารเพื่อลดความเข้าใจผิด ด้านการเงิน การเงินในเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมีโอกาสได้รับผลตอบแทน จากการลงทุน หรือการทำงานที่ผ่านมารายได้พิเศษ มีแนวโน้มเข้ามาจากหลายทางโดยเฉพาะจากความสามารถพิเศษ หรืองานอดิเรกแต่ก็ควรระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายเพราะอาจมีรายจ่ายที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นในช่วงปลายเดือน การลงทุนในช่วงนี้ควรเน้นความมั่นคงระยะยาวมากกว่าผลตอบแทนระยะสั้น หากมีแผนจะกู้ยืมเงิน หรือทำธุรกรรมทางการเงินที่สำคัญควรวางแผนและศึกษาข้อมูลให้รอบคอบเพราะอาจมีปัจจัยภายนอกที่ส่งผลกระทบต่อความสำเร็จของแผนการเงินของคุณ ด้านการค้าขาย สำหรับผู้ที่ทำธุรกิจค้าขายเดือนนี้ถือเป็นช่วงที่ดีในการปรับกลยุทธ์ และพัฒนาช่องทางการขายใหม่ๆลูกค้าเก่าจะกลับมาอุดหนุนอย่างต่อเนื่อง และมีโอกาสได้ลูกค้าใหม่ จากการแนะนำปากต่อปากการทำการตลาดออนไลน์จะได้ผลตอบรับที่ดีโดยเฉพาะช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือน ยอดขายมีแนวโน้มเติบโตขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ต้องระวังเรื่องการบริหารสต็อกสินค้า และการควบคุมต้นทุนควรมีการวางแผนการสั่งซื้อสินค้าให้เหมาะสมกับความต้องการของตลาดและอาจต้องพิจารณาปรับราคาสินค้าบางรายการเพื่อรักษาอัตรากำไรที่เหมาะสม สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น ในช่วงเดือนหน้าชาวราศีพฤษภจะได้พบกับโอกาสในการพัฒนาตนเอง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ อาจมีการเดินทางเพื่อธุรกิจ หรือการศึกษาที่จะเปิดมุมมองใหม่ๆให้กับคุณความสัมพันธ์กับผู้ร่วมงานหรือพันธมิตรทางธุรกิจจะแน่นแฟ้นขึ้นและอาจนำไปสู่การร่วมมือที่สร้างสรรค์ในอนาคต ด้านสุขภาพควรระวังเป็นพิเศษ โดยเฉพาะเรื่องความเครียดจากการทำงานควรหาเวลาพักผ่อนและออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอการดูแลสุขภาพจิตใจก็สำคัญไม่แพ้สุขภาพกายการทำสมาธิหรือกิจกรรมผ่อนคลายจะช่วยให้จิตใจสงบ และมีสมาธิในการทำงานมากขึ้น คำแนะนำพิเศษ 1. ควรใช้ความระมัดระวังในการตัดสินใจเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะเรื่องการเงินและการลงทุน 2. เป็นช่วงเวลาที่ดีในการพัฒนาทักษะใหม่ๆ ที่จะเป็นประโยชน์ต่อการทำงานในอนาคต 3. ควรรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานและพันธมิตรทางธุรกิจ 4. การวางแผนและจัดระบบการทำงาน จะช่วยลดความเครียดและเพิ่มประสิทธิภาพ 5. ควรให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและดูแลสุขภาพอย่างสม่ำเสมอ การเตรียมความพร้อมรับมือ เพื่อให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในเดือนหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพชาวราศีพฤษภควรเตรียมความพร้อมในด้านต่างๆ ดังนี้ 1. วางแผนการเงินและการลงทุนอย่างรอบคอบจัดทำงบประมาณและกำหนดเป้าหมายทางการเงินที่ชัดเจน 2. พัฒนาทักษะและความรู้ใหม่ๆ ที่จำเป็นต่อการทำงาน 3. สร้างเครือข่ายและความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้ร่วมงานและพันธมิตรทางธุรกิจ 4. จัดระบบการทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น 5. ดูแลสุขภาพกายและใจอย่างสม่ำเสมอ สรุป เดือนหน้าจะเป็นช่วงเวลาแห่งโอกาสและความท้าทายสำหรับชาวราศีพฤษภการเตรียมความพร้อมและวางแผนอย่างรอบคอบจะช่วยให้สามารถรับมือกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพความสำเร็จ ในด้านการงานและการเงินมีแนวโน้มที่ดีแต่ต้องอาศัยความพยายามและความอดทนเป็นสำคัญการดูแลสุขภาพและรักษาสมดุลในชีวิตจะช่วยให้สามารถก้าวผ่านอุปสรรคต่างๆไปได้ด้วยดี ชาวราศีพฤษภจะพบกับช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงและการเติบโตทางอารมณ์ที่สำคัญ โดยเฉพาะในเรื่องความรักเมื่อดาวศุกร์โคจรเข้าสู่ตำแหน่งที่สร้างความสมดุลให้กับชีวิตรักทำให้คุณมีเสน่ห์เป็นพิเศษ และดึงดูดผู้คนได้ง่าย สำหรับชาวพฤษภที่มีคู่ ความสัมพันธ์ของคุณกำลังก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาที่ลึกซึ้งและมั่นคงมากขึ้น การสื่อสารระหว่างคุณและคนรักจะราบรื่นเป็นพิเศษ ทำให้เข้าใจกันได้ดีแม้ไม่ต้องพูดอะไรมากบรรยากาศแห่งความรักอบอวลไปด้วยความอบอุ่น และความเข้าอกเข้าใจคู่รักหลายคู่อาจได้วางแผนอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะเป็นการแต่งงานการซื้อบ้านหรือการเริ่มต้นธุรกิจด้วยกัน อย่างไรก็ตามในช่วงกลางเดือนอาจมีเรื่องให้ต้องปรับความเข้าใจกันบ้าง เนื่องจากภาระงานที่มากขึ้นของทั้งสองฝ่ายทำให้มีเวลาให้กันน้อยลงแต่ด้วยความเข้าใจและความอดทนที่มีให้กันจะช่วยให้ผ่านพ้นช่วงเวลานี้ไปได้ด้วยดีสิ่งสำคัญคือการรักษาสมดุลระหว่างงานและความรักพยายามหาเวลาคุณภาพให้กันแม้จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม ปลายเดือนจะเป็นช่วงที่ความรักเบ่งบานอีกครั้งคู่รักจะได้ใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความหมายอาจได้เดินทางท่องเที่ยวสั้นๆ หรือทำกิจกรรมที่ชอบด้วยกัน ซึ่งจะช่วยเติมเต็มความรักให้สดใส และอบอุ่นยิ่งขึ้น สำหรับชาวพฤษภที่โสด ดวงความรักของคุณในเดือนนี้น่าสนใจเป็นพิเศษ คุณจะพบเจอผู้คนใหม่ๆ ที่น่าสนใจมากมาย โดยเฉพาะในช่วงต้นเดือนโอกาสที่จะได้พบรักแรกพบมีสูงมาก สถานที่ที่มีโอกาสพบเจอคนพิเศษ ได้แก่งานสัมมนากิจกรรมเพื่อสังคม หรือแม้แต่การเดินทางเพื่อธุรกิจ คนโสดจะรู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นเสน่ห์ที่มีอยู่จะเปล่งประกายชัดเจน ทำให้มีผู้คนเข้ามาทำความรู้จักอย่างต่อเนื่องแต่คุณควรใช้วิจารณญาณในการเลือกคบหา ไม่ควรรีบร้อนตัดสินใจในเรื่องความรัก ให้เวลากับการทำความรู้จักกันอย่างค่อยเป็นค่อยไป ช่วงกลางเดือนอาจมีคนที่คุณสนใจเป็นพิเศษ เข้ามาในชีวิตแต่อาจยังไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นความสัมพันธ์ เพราะทั้งสองฝ่ายอาจมีภารกิจส่วนตัวที่ต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนอย่างไรก็ตามนี่เป็นโอกาสดีที่จะได้ทำความรู้จักกันในฐานะเพื่อน ซึ่งอาจพัฒนาเป็นความรักที่มั่นคงในอนาคต ปลายเดือนเป็นช่วงที่ดวงความรักสดใส มีโอกาสได้พบกับคนที่ถูกใจ และมีความคิดความอ่านที่ตรงกันการพูดคุย จะเป็นไปอย่างราบรื่น และเข้าใจกันง่ายความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นในช่วงนี้มีแนวโน้มที่จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดี คำแนะนำพิเศษสำหรับชาวราศีพฤษภทั้งที่มีคู่และโสด เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีในการทบทวน และเข้าใจตัวเองมากขึ้น ควรใช้เวลาในการพัฒนาตนเอง ทั้งด้านความคิดและจิตใจ การเปิดใจยอมรับความเปลี่ยนแปลงจะช่วยให้ชีวิตรักพัฒนาไปในทางที่ดีสำหรับคนมีคู่ควรให้ความสำคัญกับการสื่อสาร และการแสดงความรักต่อกันส่วนคนโสด ควรใช้เวลานี้ในการทำความเข้าใจว่าตัวเองต้องการอะไรจากความรักเพื่อให้เมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมคุณจะพร้อมสำหรับความรักที่แท้จริง